รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยแนนจะความดันค่อนข้างสูง ก็คืออยากเน้นในเรื่องของสุขภาพนะคะ เพราะว่าแนนเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลสุขภาพมาตลอดเกี่ยวกับการฝึกโยคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ฝึกมาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว อยากจะเน้นในเรื่องของการดูแลตัวเองควบคู่ไปกับการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอด้วย สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับคุณแนนครับ
ค่ะ
ที่วันนี้เราก็จะมาฟังผลเรื่องของ Comprehensive Gut Microbiome นะครับที่คุณแนนตรวจไปเมื่อก่อนหน้านี้หมอขออนุญาตย้อนถามคุณแนนนิดนึงว่าปกติคุณแนนมีมีมีเรื่องอะไรที่เราอยากจะดูแลเพิ่มเติมเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ค่ะ เอ่อ <chuckles> จริงๆก็อยากรู้ทุกเรื่องค่ะ
ครับ
คือแต่หลักๆก็คืออยากเน้นในเรื่องของสุขภาพนะคะ เพราะว่าแนนเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลสุขภาพมาตลอดนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับการฝึกโยคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ฝึกมาเกือบ
อืม
สามสิบ ปีแล้ว ก็เลยอยากจะเน้นในเรื่องของการดูแลตัวเองควบคู่ไปกับการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอด้วยนะคะรู้สึกว่าพอเราอายุมากขึ้นน่ะแนนเข้าใจว่าร่างกายมันก็เสื่อมไปตามกาลเวลา
ครับ ครับ
ที่เคยแบบแข็งแรงเหมือนสมัยสาวๆที่คิดว่าเรายังแข็งแรงเราก็รู้สึกว่าเออร่างกายเราก็ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมทั้งๆที่เราก็ดูแลตัวเองดี
อืม ครับ
อย่างแนนรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยแนนจะความดันค่อนข้างสูง
อืม
นะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่บ้านมีประวัติในเรื่องนี้มา ตัวเองก็เลยค่อนข้างกังวลในเรื่องนี้ด้วยอะค่ะ
อ๋อ ครับก็จริงๆแล้วไอ้ตัวตัวที่เราตรวจกันรอบนี้นะครับมันเป็นการตรวจจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารนะครับก็ปัจจุบันมีความสำคัญเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มโรคที่คุณแนนกำลังให้ความสำคัญอยู่นะเราเรียกว่ากลุ่มรวมๆว่าเป็นกลุ่ม
ค่ะ
metabolic syndrome นะครับ
ค่ะ
ก็คือมีรวมถึงความดันไขมันเบาหวานโรคหัวใจกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มโรค metabolic syndrome นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราเชื่อว่ามันเกิดจากแบบไลฟ์สไตล์อย่างเดียวแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเราเจอแล้วว่าจริงๆร่างกายมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้ถูกควบคุมด้วยร่างกายเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
มันมีเรื่องของตัวจุลินทรีย์ที่อยู่ภายในร่างกายเราอยู่ด้วยนะครับถ้าเทียบกันในเซลล์เราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเซลล์ตัวเองอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นเซลล์ของจุลินทรีย์
อื
นะครับ
ม
ตั้งแต่สมัยแบบคริสตกาลเลยนะครับมันก็มีการคำกล่าวที่เขาบอกว่าโรคทุกโรคเนี่ยมันเริ่มต้นที่ลำไส้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลลำไส้มันก็เลยเริ่มมีความสำคัญมากขึ้นในปัจจุบันนะครับถ้าลำไส้เรา
ค่ะ ค่ะ
เสียสมดุลไปหรือว่ามีจุลินทรีย์บางตัวที่มันเสียสมดุลไปครับก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดโรคต่างๆได้ด้วยเหมือนกัน
แสดงว่าเรื่องของการกินที่สมดุลเป็นสิ่งที่สำคัญมากถูกต้องไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ
อืม
จริงๆคุณแนนเองก็ก็ดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าการดูแลในบางครั้งเนี่ย เราก็อาจจะเลือกในสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเรามาตรวจจริงๆเราอาจจะได้คำตอบมากขึ้นว่าเอ้ยจริงๆที่เราดูแลสุขภาพเรามาดีอยู่แล้วเนี่ยมันสมบูรณ์เพียงพอหรือยัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับจุลินทรีย์ที่เราตรวจกันนะครับจริงๆเราแบ่งเป็นสามช็อตหลักๆสามตัวหลักๆก่อนตัวที่หนึ่งเป็นจุลินทรีย์ทั่วๆไปซึ่งซึ่งอาจจะ ส่งผลดีหรืออาจจะส่งผลไม่ดีกับร่างกายก็ได้ขึ้นอยู่กับความสมดุลนะครับอีกกลุ่มนึงเป็นจุลินทรีย์ที่ก่อโรคเลยก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่ถ้ามีเยอะเกินไปก็ทำให้เกิดโรคต่างๆที่เราอาจจะได้เห็นกันบ่อยๆก็คือแบบพอมีเยอะปุ๊บท้องเสีย
ค่ะ
ถ่ายเหลวนะครับนั่นเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ก่อโรคนะครับส่วนอีกกลุ่มนึงเราจะเรียกว่ากลุ่มโปรไบโอติกโปรไบโอติกก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ส่งผลดีกับร่างกายนะครับ
ค่ะ
แล้ว เวลาที่เราเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตลอดเวลาเนี่ยในชีวิตประจำวันของเรานะครับจะเป็นความเครียดก็ดีใช้ร่างกายหักโหมก็ดีการกินที่มันผิดปกติก็ดีเนี่ยนะครับพวกเนี้ยคนดีมักจะไปก่อนเพราะฉะนั้นโปรไบโอติกกลุ่มที่ดีๆเนี่ยมันมักจะโดนทำร้ายไปก่อนนะครับเนี่ยแล้วก็จะเสียสมดุลไปก่อนได้การดูแลโปรไบโอติกนะครับสำคัญที่สุดก็คือการเลือกอาหารนี่แหละที่เราคุยกันตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับก็การเลือกอาหารกลุ่มหลักๆที่ช่วยเรื่องโปรไบโอติกคืออาหารที่มีไฟเบอร์
อ๋อ ค่ะ
ครับจะเป็นผักก็ได้จะเป็นผลไม้ที่รสไม่หวานเกินไปก็ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นผลไม้เนี่ยอาจจะต้องมีกลุ่มของใยอาหารเยอะหน่อยเราอาจจะรู้สึกว่ากินแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันมีกากใยเยอะๆสากๆหน่อยเช่นฝรั่ง
อืม ค่ะ
มะม่วงเขียวหรืออะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะเป็นอาหารในการที่จะเลี้ยงโปรไบโอติกได้นะครับสิ่งสำคัญตอนนี้ของคุณแนนก็คือเราอาจจะต้องเติมตัวที่ดีก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วค่อยใช้อาหารกลุ่มนี้ครับเข้ามาเป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้เขาเติบโตอาหารที่มันมีโปรไบโอติกเหมือนที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ sauerkraut ก็ได้กิมจิก็ได้นัตโตะก็ได้นะครับหรือจะเป็นชาคอมบูชาก็ได้เหมือนกันข้อจำกัดเดียวเลยคืออาหารไทยจะมีพวกนี้น้อยนิดนึงนะครับมันก็เลยเป็นข้อจำกัดว่าทำไมคนไทยอาจจะเจอปัญหาเรื่องของการขาดโปรไบโอติกได้ง่ายเพราะเราไม่ได้มีอาหารกลุ่มนี้ในในมื้ออาหารของเรามากนักนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนโปรตีนก็อาจจะต้องเน้นเป็นโปรตีนที่ไม่ใช่เนื้อแดง
อืม
เพราะว่ากลุ่มเนื้อแดงเนี่ยจริงกลุ่มโปรไบโอติกเขาจะไม่ค่อยชอบ เขาจะชอบเป็นกลุ่มเนื้อปลาเขาจะชอบเป็นกลุ่มเนื้อขาวมากกว่านะครับแล้วก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงกลุ่มที่เราคุยกันตั้งแต่แรกเลยนมกลูเตนนะครับกาแฟ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม อืม
กลุ่มพวกนี้นะครับคาเฟอีนต่างๆเนี่ยโปรไบโอติกเขาอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับมันก็มีงานวิจัยหลายๆงานที่ที่สนับสนุนว่าถ้าทางเดินอาหารดีเนี่ยมันทำให้การส่งสัญญาณสื่อประสาทไปยังสมองเนี่ยมันทำงานได้ดีด้วย
ค่ะ อื
นะครับมันมันรวมถึงการผ่อนคลายจิตใจเพราะโยคะผมเชื่อว่าโยคะมันเป็นเป้าหมายมันคืออันนั้น
ม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมันมีการมันเป็นการผ่อนคลายเรื่องของจิตใจไปด้วย
ค่ะ
การที่มีสมดุลทางเดินอาหารดีเนี่ยมันทำให้การออกกำลังกายหรืออะไรพวกนี้ทำได้ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจริงๆตัวที่ที่ผมคิดว่า จะเป็นผลดีในเรื่องของการปรับสมดุลเนี่ยมันคือเรื่องของการผ่อนคลายความเครียด
อืมจริงค่ะ
เพราะปัจจุบันเราเจอเยอะ
ใช่ค่ะ
นะครับเราเจอเยอะนะครับก็มันมีตัวนึงที่เราเรียกว่า gut brain axis นะครับก็คือเป็นทางทางเชื่อมกันระหว่างสมองกับลำไส้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าลำไส้เราดีเนี่ย
อืม
สัญญาณประสาทในสมองเรามันก็จะดีไปด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยถ้าถ้ามองในเรื่องของสุขภาพของคุณแนนผมเชื่อว่าณตอนนี้ ไม่ได้เจอโรคอะไร
ค่ะ
เวลาเราไปตรวจเราอาจจะไม่ได้เจอโรคอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ
งั้นวันนี้เรามันเป็นการดูที่เราจะมาการปรับให้มันสมดุลมากขึ้นให้มันสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้นเอง
ได้ เห็นด้วยเลยค่ะ แนนเชื่อว่าสุขภาพที่ดีมัน มันเริ่มจากข้างใน ถ้าข้างในที่ดี ข้างในดีแล้วเนี่ย จิตใจมันก็จะสงบ แล้วก็ผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วย สิ่งที่ต้องเพิ่มก็คือเรื่องของโปรไบโอติกในส่วนที่ขาดไป
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
เอ่อ ถ้า แล้วอย่างนี้เราต้องทาน เอ่อในระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะ
โดยโดยปกติโดยทั่วไปเราจะเริ่มต้นที่ระยะเวลาประมาณ สาม เดือนนะครับในการปลูกตัวโปรไบโอติกนะครับซึ่งอพอพ้นจากระยะเวลานั้นเนี่ยเราก็จริงๆเราก็สามารถมาเช็คใหม่ได้
ค่ะ อา
มาตรวจใหม่ก่อนได้ว่าไอ้ตัวไหนที่มันแบบยังหายไปอยู่ไหมหรือว่ามันเริ่มกลับมาสมดุลหรือยังนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
จริงโปรไบโอติกเองเนี่ยมันเป็นอาหารมันเป็นตัวที่สามารถทานได้ไปตลอดนะไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแบบหยุดทานหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่าเราสมดุลดีขึ้นแล้วเนี่ยเราสามารถใช้เป็นกลุ่มพวกอาหารที่มันมีไฟเบอร์หรือมีพรีไบโอติกครับเข้ามาช่วยรักษาสมดุลนั้นไว้ต่อได้จริงๆเราสามารถเช็คได้เป็นระยะระยะ
ค่ะ
ว่าสมดุลเราเป็นยังไงเพราะมันยังไงมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืมใช่ๆ
มันเรื่องขึ้นกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราอะนะครับถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเออมันเริ่มเกิดความไม่สมดุลหรือว่าเราจะเช็คอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะตรวจได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับวันนี้เราก็จะมีตัวโปรไบโอติกให้คุณแนนทานก่อนนะครับเพื่อจะปรับสมดุลของตัวโปรไบโอติกกันก่อนสักช่วงเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็คุณแนนก็ค่อยปรับไลฟ์สไตล์กันต่อไป
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะครับผม
งั้นอีกสามเดือนเดี๋ยวอาจจะลองขออนุญาตมาเช็กใหม่ว่ามีจุลินทรีย์ที่สมดุลเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะคะขอบพระคุณคุณหมอค่ะ
ได้ครับผมครับ ครับ